วันนี้เราจะแกงหอยนะคะ นี่ยายเพิ่นเอาผักอีเลิศลงละ ไปเก็บมา แกงหอยจูบ หอยขมหอยจูบบ้านเฮานี่แหละค่ะ อืม กับข้าวเบื่อตำข้าวเบื่อตำมะเขือใส่กับแม่รู้ล่ะ ปลาแดกนัวๆเตรียมตำลงแล้วใส่ตะไคร้ลงไปพี่น้อง ตัดข้าวตัดอีก ตำพริก แกงหอยอย่าให้เผ็ดแกงเห็ดอย่าให้เค็ม สองโลค่ะหอยของเราวันนี้ จูบจนตาปิ้นพอละ ใส่ปลาแดกนัวๆลงไปเลย ค่ะ
มาพี่ ตามพี่
แล้วก็ยาตำรส เราปรุงค่ะพี่น้องเราสิใส่ปลาแดกผงชูรสเกลืออย่างลงไปซะก่อนแล้วเราสิเอาไปค้างเทื่อเดียวสูตรเพื่อนสิเป็นแนวนี้ได้
ก็เนี้ยนี่เลย
อืออือ
ผัดชิมานใส่
รอมัน ให้มันนัวให้มันสุกพุ่นละค่ะมันเดือดพุ่นละไปสิถ่ายอีก กลิ่นปลาแดกหอมหวนขนาดค่ะ นำแนวกินบ้านๆเฮานี่ล่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะกลิ่นแห้งหอมค่ะหอมผักอีเลิศขึ้น รวยรวยแล้ว อย่างคักเลยค่ะ นัวพอดีเลยยายแล้วเอาอีกจักหน่อยนึงก็เอาลงแล้วพี่น้อง มาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะเด้อคนมักจูบมาจูบหอย มากินน้ำกันค่ะมื้อนี้มาแซ่บมานัวแกงหอยเรา หอยจูบหอยขมหอย นาเฮาใส่ผักอีเลิศหอมๆค่ะมาเด้อมาเด้อ มาสุขุสุคนค่ะ